สวัสดีครับ ผมปิยะหจก TEWAWIJIT วันนี้เราจะมาดูวิธีการโหลดวิดีโอนะครับ จาก Facebook จากเพจนะครับของคนอื่นเพื่อเอาไปใช้งานนะครับ หรือเอาไปลงในเพจของเรานะครับ เราก็มาดูวิดีโอที่เราต้องการนะครับ เข้าเพจมาเราก็กดแท็บวิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เราจะได้วิดีโออะไร สมมติผมสนใจวิดีโอแนวคิดคนรวยนะครับทำตามรวยแน่ผมก็คลิกเข้าไปเปิดเลยนะครับ แล้วก็คลิกสามจุด
คุณกำลังจะได้รับชมวิดีโอวิธีคิดทางธุรกิจที่แตกต่างกัน
นะครับ คลิกตรงปุ่มสามจุดมุมบนขวามือนะครับ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ
โดย
แล้วก็ปิดไปแล้วก็ไปเปิดโปรแกรม Google Chrome นะครับ ในช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ เราก็พิมพ์วางเลยนะครับ เรา copy มาแล้วก็วาง แล้วก็มาเลื่อนมาข้างหน้าเห็นไหมครับ เราจะเห็นคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม เราลบจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู ออกนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า mbasic เข้าไปนะครับ .facebook เหมือนเดิมนะครับ กดคำว่าไป มันจะมาหน้านี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดเล่นนะครับ กดเล่นวิดีโอเลยนะครับ มันก็จะพาเรามาเปิดอีกหน้าหนึ่ง พอมาเปิดหน้านี้
คุณกำลังจะได้รับชมวิดีโอวิธีคิดทางธุรกิจที่แตก
นะครับ มันจะโหลดได้ครับ เห็นจุดสามจุดไหมครับ ตรงมุมนะครับ ฝั่งขวามือสุดนะครับ กดเข้าไปนะครับ เลือกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ มันก็กำลังโหลดไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ลงในเครื่องโทรศัพท์ของเรา เราก็ไปหาในอัลบั้มโฟลเดอร์นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้โหลดเสร็จแล้วผมลองเปิดดูนะครับ มันก็จะเก็บเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ไว้ในโทรศัพท์ของเรา
คุณกำลังจะได้รับ
เรามาดูว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์มันอยู่ในอัลบั้มโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ store นะครับ emulated นะครับ ดาวน์โหลด เราก็ไปหาดูนะครับ มันจะถูกเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด นี่ครับ ไฟล์ล่าสุดเลยนะครับ หนึ่งจุดสองห้า เมก เราก็สามารถนำไปโพสต์ในเฟซส่วนตัวเราหรือเพจของเราได้ตามที่เราต้องการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของผมด้วย ขอบคุณมากครับ